สิ่งที่ผมอยากจะทำให้ทุกท่านเข้าใจนะคือภาพรวมที่เราจะต้องสร้าง ซึ่งจริง ๆ เราก็ต้องเป็น เพื่อให้เขามองมาถึงการเจริญเติบโตของเรานะเมื่อ lesson ที่แล้วพูดถึงการไปพบวิธีการพูดคุยอะไรต่างๆ เมื่อคุณไปพบเนี่ยผู้ชายจะทดสอบอยู่นะสิ่งที่เขาทดสอบคือทดสอบว่า you ยังมีใจอยู่มากน้อยแค่ไหน โดยการถามหรือชวนทะเลาะหรือบางทีอาจ จะเล่าเรื่องอะไรที่คุณฟังแล้วไม่ happy ผมเลยบอกนิดนึง เทคนิคคือคุณไม่สามารถโชว์อารมณ์ด้านลบ ในจุดที่เขาทดสอบอยู่ได้นะ แต่ก็ไม่ใช่เป็นการเย็นชานะฮะ สมมุติว่าในช่วงเวลาที่แยกกันเนี่ยตามมารยาทเขาไม่ควรเล่า แต่บางทีผู้ชายนิสัยไม่ดี หรืออาจจะแบบอยากพูดหรือหลุดออกมา ว่าเขาไปกินข้าวกับใครไปคบใครไปคุยกับใครแล้วมันไม่ work ขึ้นมาหรืออยากจะระบายเนี่ยสิ่งที่คุณทำคือตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในสถานะเดิมแล้ว ตอนนี้อยู่เหมือนเป็นเพื่อนห่างๆกันด้วยซ้ำเป็นเพื่อนห่างๆที่เคยมีความทรงจำต่อกัน สิ่งที่ you ทำได้ก็คือรับฟังแล้วก็ยิ้ม อาจจะก็เหรอ ดีนะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องก็ได้ถ้าคุณทนไม่ได้ แต่มันจะมีแน่ๆไอ้การทดสอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้จิ๊บขอเตือนย้ำแล้วก็เรียกสติอีกครั้งหนึ่งว่า you จะต้องเอาให้อยู่ให้ได้ เพราะตรงนี้ช็อตนี้มันสำคัญ คราวนี้ข้อนี้นะฮะที่กำลังจะบอกต่อไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับนักเรียนหลายคนที่ไปทำพลาดมา ผมก็เลยยกขึ้นมาพูดตรงนี้ว่าโค้ชขา แล้วมันควรจะชนกันไหมถ้ามันมีโอกาสในครั้งแรกที่จะเจอ หรืออาจจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามที่บอกอย่างนี้แล้วกัน มันชนได้อะนะวัวเคยค้าม้าเคยขี่บางคนคบกันมา7-8 ปีอะไรเงี้ย แล้วมันมีจังหวะที่แบบจังหวะอะไรรู้ไหมขนคอมกลับบ้าน <laughs> แล้วมันต้องชน ทำได้ไหมคะโค้ช คำตอบคือ ได้ ผมรู้ว่าคุณคงชอบคำตอบนี้ใช่ไหม <laughs> ทำได้ แต่ you เอ้ยถ้า you กล้าที่จะชนนะ แล้วถ้าเกิด you จะชนกันจริงๆอ่ะ you ต้องพร้อมจริงๆเว้ยพร้อมคืออะไร คือจิ๊บไม่สามารถบอก detail ได้นะเพราะว่าแต่ละคู่แต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ คุณควรจะทำให้มันเกิดคือความประทับใจมากๆ โอ้ถ้าให้จิ๊บนึกตอนนี้เหรอ ถอดออกมาแล้วหุ่นไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย แบบ คือถ้ากล้าจะชนอยู่ต้องแบบงานเนี้ยคือการชนสร้างแรงดึงดูด ชนเอาถ้วยอ่ะ ถ้าอยู่รู้และมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นชนเลย แต่ถ้ายังไม่ชัวร์อย่าพึ่งใจเย็นเพราะมันไม่จำเป็น การไม่ให้ชนก็แปลว่ามันคือความท้าทายอยู่นะฮะแต่ถ้าชนและดี แปลว่าครั้งต่อไป you ต้องทำให้ท้าทายหนักกว่าเดิม และตอนนี้มันเป็นช่วงปั่นหัวเขากระจายเลย มันช่วงแก้แค้น แต่ make sure ว่า ไอ้เส้น 11 ตรงนี้มันต้องขึ้น <laughs> แล้วมันจะ work มาก มีนักเรียนหลายคนนะฮะในการที่ coaching ส่วนตัวกับผมหรือทางโทรศัพท์เนี่ยมักจะถามผมเสมอ แล้วก็อยากจะได้คำตอบ ผมจะตอบในคอร์สนี้เลยว่า โค้ชขาทำอย่างไร ผู้ชายถึงจะเสียดายคำตอบคือคนเรานะอยู่ฟังจิ๊บให้ดีๆนะเราจะเสียดายในสิ่งที่มันดี เราจะเสียดายในสิ่งที่มัน work เราจะเสียดายในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้ามีสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตแล้วเรารู้สึกดีขึ้นในชีวิต แล้วเมื่อสิ่งนี้ไม่อยู่แล้วเขาจะเสียดาย ถ้าอยู่วีน ผีบ้าด่าดราม่าคิดลบ จิตตกอะไรทุกอย่างกดดันอะไรเงี้ย เวลาไม่มี you อันนั้นไม่เสียดายนะ แต่ถ้าเกิด you work ชิบหายได้อยู่แล้วมันมีความสุขเรื่องบนเตียงสะบึ้มอยู่แล้วแม่งมีแต่เสียงหัวเราะมีพลัง แล้วถ้าเกิด you ไม่อยู่ เขาจะเสียดาย ผมพูดตรงนี้เป็นเพราะว่าการเจริญเติบโตของคุณในวันนี้ที่เขาต้องเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้า you เจริญเติบโต อยู่กันเป็นผู้หญิงคนใหม่ สง่างามเบิกบานสวยขึ้นอะไรต่างๆนะแล้วมันเกิดการท้าทายเรื่อยๆ เขาจะมีความเสียดาย ความท้าทาย การเห็นคุณค่าใหม่ในตัว you มันเหลืออีกข้อหนึ่ง ก็คือการสื่อสารการสร้าง connection กับเขาอีกครั้ง แต่จริง ๆ แล้วมันก็คือบทสนทนาที่ต้อง take time หลังจากจุดนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าที่มันพัง เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรามีส่วนนิดนึงแต่เขามีส่วนเยอะ วันนี้ทุกอย่างเข้ามาสร้างกันใหม่ แปลว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นในใจเขาต้องมี อย่าใจอ่อนในเรื่องบางเรื่องและสำคัญที่สุด อย่าใจร้อนนะเรามีเวลาเยอะมากอะ you ถามว่าทำไม ยิ่งเวลานานขึ้นอะ you ยิ่งพัฒนาตัวเองได้เข้มแข็งได้ชัดเจน ได้มั่นใจมากขึ้นถูกไหมแต่ถ้า you รีบร้อนใจร้อนแล้วอยากได้เหมือนเดิมอะมันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะมันจะเอาไม่อยู่อีกครั้งหนึ่งครับ จิ๊บเลยอยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่า การพัฒนาตัวเองในช่วงที่แยกกัน 21 วัน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นรบกวนช่วยโฟกัสกับตัวเองในช่วงนี้ เพื่อเป้าหมายที่เราต้องการอย่าเศร้า อย่าดราม่า มันไม่ได้ตายไปไหน ตราบใดที่ยังไม่ตายมีความหวังเสมอครับ